สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ อันนี้พาน้องมาทำงานแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็กินข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มจากทางโครงการนะคะ พาน้องมากินบริเวณวัดป่าเจียงค่ะ แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆนะคะ ยืนกิน เออข้าวต้มมัดนะคะ ใส่ไส้สอดไส้ด้วยกล้วยนะคะ ข้าวต้มมัดเหมือนที่คนกินนี่แหละค่ะ อร่อยจังเลยครับ ดูนะคะ ดูหน้าตาฟิน โอ้ อร่อย ยืนกินแบบนิ่งๆนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย วันนี้ทำงานแบบชิลๆนะคะ ไม่มีอุปสรรคนะคะ วันนี้ให้ความร่วมมือดีมากค่ะ วันนี้ โอ้โห วันนี้สงสัยงานของเราราบรื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนเช้านะคะ แม่ควานลงคลิปน้องอ้วนเสริมหล่อนะคะ เสริมหล่อให้น้องอ้วนครั้งแรกดู ดูงาน้องนะคะ ตัดงาเสริมหล่อให้น้องนะคะ โอ้ย คายออกแล้ว ตัดออกนิดนึงค่ะ จะได้งาจะได้ขยายใหญ่ๆนะคะ ยาวเร็วขึ้นค่ะ เหมือนคนคล้ายๆกับคนตัดผมนั่นแหละเนาะ ก็เล็มเล็มให้ผมยาวขึ้นนะคะ ประมาณ น่าจะประมาณนั้น <laughs> อร่อยใหญ่เลยนะคะ ข้าวต้ม นิ่งมากค่ะวันนี้ อ่า กินใบกล้วยด้วย เราเอาใบกล้วยลงด้วยนะคะ อร่อยจังเลยครับ แล้วก็มีต้นสับปะรดนะคะ กินต้นสับปะรดแล้วก็ปะแป้งต่อค่ะ ต้นสับปะรด นานๆกินทีก็อร่อยนะคะ ช้าง แต่ถ้ากินกินบ่อยๆก็อาจจะเบื่อนะคะ ของทุกอย่างนั่นแหละเนาะ นี่ โอ้ คุณแม่วงเดือนปะแป้งใหญ่เลยนะคะ อ้วนก็คันอย่างเดียวเลยนะคะ คันทุกวันเลยบุญเหลือ <laughs> เวลาน้องมาทำงานน้องจะแฮปปี้นะคะ มีความสุข ร่าเริงนะคะ เคี้ยวดูแก้ม ปะแป้งไปด้วย เคี้ยวไปด้วย โอ้โห แก้มนี่ตุ้ยตุ้ยเลยนะคะ เสริมหล่อแล้วเป็นยังไงบ้างคะ หล่อขึ้นไหม ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะเนี่ย เออ หล่อยิ่งกว่าเดิมนะคะ น้องอ้วน น้องอ้วน นิ่งมากเลยนะคะ เวลาอยู่กับแม่ แต่ <laughs> แค่บางวันนะคะ บางวันถ้าไม่นิ่งก็คือไม่นิ่งเนาะ เป็นธรรมชาติของช้างเด็กค่ะ ดื้อบ้างซนบ้างค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติค่ะ ไม่รู้ไปเรียนเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ได้ไปเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเปลี่ยนที่นอนเฉยๆก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ แค่มาทำงานแล้ว ยังไงอะให้ความร่วมมือดีก็ดีนะคะ อร่อยเยยนะคะ อร่อยเยยโอ้โหโอ้โห อะไรอะ โยนขึ้นหลังด้วยอะ เกลี้ยวกล่อมอะเกลี้ยวกล่อมแบบนิ่งๆนะคะ อร่อยไหมครับ เดี๋ยวน้องทำงานเสร็จก็กลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไปอยู่ศูนย์เหมือนเดิม อันนี้ถ่ายช่วงน้องทำงานนะคะ ทำงานวันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ยให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะ วันนี้ไม่มีอุปสรรคเลย เก่งมากเลยค่ะ เก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ วันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของแม่ควานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลากันไปกับสองแม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะเหลือบายบายเร็ว เฉยนะคะ กินเฉย